เริ่มได้เลยเนาะ
เริ่มได้เลยค่ะ
ไดโนเสาร์ขาเต้นเพลงนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ บัมบาดีบาดีบัมบัมบาดีเบอร์ดี้ for you บาดีบา
ดีบัมบัม
ทำอะไรกันอ่ะ
ก็ถ้าเป็นดารากระเทยหรือดาราหญิงเขาจะเต้นเพลงนี้ได้ค่ะ
ใช่เขาเดินชมแม่น้ำกัน
เฮ้ยเต้นได้เฮ้ย
แก แกแกแกเด้าไปที่ไหนก็ได้แต่แกอย่าไปเด้าทิศสารนั่นศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วก็คือเมื่อกี้กินล่มไปแล้วไดโนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อุ้ยปีนี้ได้ดูมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ป้าเชียร์ใครอ่ะ
ได้ดู
เชียร์ใครเชียร์ใคร
เชียร์เจสซี่
อุ้ย
เชียร์เจสซี่หรอ
เจสซี่หรออุ้ย
เฮ้ยน้ำเสียงมีความอ้อยเหมือนกันนะ
หรือว่าเธอแล้วเธอมีความผูกพันกับเจสซี่เป้าเธอถึงเชียร์เจสซี่อ่ะ
เรามีความผูกพัน
ยังไงอ่ะ
เราเราแอบดูเขาอยู่ข้างหลัง
โอ้ยหรอ
วายเธอเป็นไอ้พวกถ้ำมองเหรอตำรวจ
ในแวดวงนางงามมันฉันชอบ
อุ้ยหรอ
อ๋อในแวดวงนางงามเหมือนเธอชอบใช่ไหมหรือว่าเธอเคยเล่นละครกับเขาที่ดาซาตาน
เฮ้ยทำไมเธอรู้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงฉันเล่นเป็นแบบเวอร์ชั่นเกาหลีธิดาซานลาเฮโย
โอ้ยไดโนตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างทำงานอะไรอยู่บ้างจ๊ะ
ตอนนี้ทำมาดาเวลาฟ้าคืน
เฮ้ยทำอะไร
นะมีความเก้าศูนย์แล้วมีความแปดศูนย์เก้าศูนย์แล้วเป็นนักร้องใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนเขาร้องเพลงอะไรกูยังฟังไม่ออก
นี่เก็บตะวันเก็บตะวัน
เอ๊ะหรอ
ไดโนเสาร์เป็นนักร้องใช่ไหมคะ
ทำอะไรก็ได้ทำได้หมดเพราะเก่งมาก
แต่ถ้าทำแล้วไม่ได้เงินทำไหมคะ
ไม่ทำจะทำทำไม
แล้วเธอทำกับข้าวเป็นเป้า
ทำกับข้าวทำกับเธอฉันก็ทำได้
เออ
เธออย่าพูดอย่างนี้แล้วอยากกินแกงชีเปลือยอ่ะ
เฮ้ยฉันอยากกินข้าวขาหมู
เอาแดกกูไหมล่ะแดกกูไหม
เฮ้ยคากิคาไก่หรือคาปาร์คว่ามา
เลือกคาปาร์คเลย
เดี๋ยวมึงจะ
ไอ้เฮ้ยไม่ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ไดโนตอนนี้ถ่ายละครค้างอยู่ปะ
ครบแล้วสามเรื่องเสร็จแล้ว
ถ่ายหมดแล้วเหรอ
ถ่ายหมดแล้ว
สามเรื่องเหรอ
มีของมีมีของ GMMTV บ้างไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้แปลว่ามี
อ้าวแล้วแต่
เธอร้องเพลงของปอยฝ้ายได้ไหมแล้วก็เต้นให้ฟังด้วยเพลงอ่าจังไดก็บอลหลุด
โอ้มาเลยเกยมาเลยเกยเพียงโอ้มาเลยเกย
เพราะมึงถามเนี่ยแหละ
นี่ถามอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แกช่วยด้วย
ฉันก็เวลาไม่ได้เยอะถามไม่ได้มีประโยชน์เลย
เธอบอกมาคืนนี้เธออยากได้กี่ครั้ง
โอ้ยไม่ขอสักครั้งได้ไหม
เธอเธอ เราเจอกันล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะเป็นงานอีเวนต์
เป็นอีเวนต์เหรอคุณไม่เห็นมีใคร
เธอเป็นพิธีกรฉันก็ไปร่วมงานไง
หุยมาตาเหรอ
อ๋อ
เธอไปร่วมงานเหรอ
ใช่
เธอไปร่วมงานแล้วฉันไปเป็นพิธีกรเหรอ
ใช่
เธอเคยเจอกับยายป๋อมแป๋มแล้วเธอเคยเจอฉันตอนไหนบ้างล่าสุดเราเจอกันที่ไหน
<laughs>
เธอ
กันเก้าอี้แล้ว
<laughs> โทษนะ มันน่ารักมากเลยอ่ะไม่เคยเห็นไดโนเสาร์นั่งพับเพียบเลย
แป๊บ แป๊บนึงนะ พี่ไดพี่ไดโนเสาร์อายุสี่สิบอัพใช่ไหมคะ
ไม่ถึงยังวัยรุ่น
เธอเป็นคนราศีอะไรอ่ะ
เธอจะเอาราศีแบบสีแบบไหนล่ะ
เอาสี
ว้าย
มังกรกุมมีนอะไรเงี้ย
ลัคนากรกฎ
ลัคนาก็แล้วราศีจริงอ่ะ
จังหวัดอะไรนะพิจิตร
ที่จังหวัดพิจิตรเออ
ข้อข้อ
นั่นพิจิตร
ไดโนเสาร์ด่าฉันด้วยคำหยาบที่สุดให้ฟังหน่อยดี
โหไอ้ข้อศอกหมา
ร้องเพลงโต๊ะริมให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
โต๊ะริมมันถูกจองแล้วหรือยังอะ ถ้ายังไม่ถูกจองก็ร้องได้
โอ้ยแกแพ้วพราวอ่ะ
เพิ่งเจอกันเมื่อเร็วๆนี้ใช่ปะ
ฉันจะเจอกับเธอเมื่อไหร่ก็ได้คุณปอมแป
โอ้ยหรอโอ้ย
ม
มึงแก่แล้วใช่ไหม
ไม่อยากจะเล่นด้วยกูเด็กกว่ามึงค่ะ
เฮ้ย
กูเด็กกว่ามึงค่ะ
ขอขอกระดิ่งค่ะ
ได้แล้วหรอ
เออได้แล้วกูได้แล้ว
ตัวจริงหนูสวยไหม
สวยกว่านี้ก็มิสยูนิเวิร์สแล้วล่ะ
Universe โลกหน้าค่ะโลกหน้าโลกใหม่
เออเหมือนเป็นแอร์เลยนะเจนนี่เหมือน อเวจีแอร์ไลน์อ่ะ
เอาเวจีแอร์ไลน์เธอแล้วแฟนเธอไม่มาได้หรอวันเนี้ย
วันนี้ฉันโสด
โอ้ย แสดงว่าเขามีแฟนแล้วเหรอ
เธอฉันติดตามเธอบ่อยๆนะแม่ฉันก็ชอบเธอมากตอนที่เธอเล่นลิเกอ่ะเธอร้องลิเกให้ฉันฟังสักหนึ่งตับ
บอกแล้วว่าไม่ต้องถามให้มัน
บัดนั้น
หรอไหนซีซั่นหนึ่งตับสิ
ได้แค่นี้แหละถ้าตับเดียวไม่พอชอบหลายตับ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 
ฉันว่าฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
อ้า
กดกระดิ่งค่ะ
รู้อะไรมากมายไม่น่าเล่นเยอะเลยโก
<laughs>
เอางี้ลูกสาวหรือลูกชายรู้หรือยังคะ
เออลูกสาวและลูกชายอะไรวะ
โอ้ยรู้แล้ว
มึงเขียนแล้วค่ะหมดเวลาแล้วค่ะมึงเขียนแล้วค่ะ
โอ้ยรู้แล้วโถ
ตอบค่ะ
อ่ะ
อะไรใครคะ
คุณเฟ
เฟย
คุณเฟยนะคะ
ยค่ะ
หนูค่ะพี่เป๊กค่ะ
ดิฉันก็เป๊กเป็นมนัสค่ะ
แต่คิดว่าใช่
เออหงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้วอ่ะถึงเวลาเฉลยนะคะว่าไดโนเสาร์คือใคร
งุนงานเหรอ
เพราะฉะนั้นถอดชุดค่ะ
พี่เป๊ก พี่เป๊กสวัสดีค่ะ
ไม่รู้ได้ยังไง
เนี่ยเห็นไหมท่าทางการ
อะ
อะไรนะ
พูดอ่ะ
ไม่รู้กันได้ยังไง
ก็ใช่ไงมันแบบมันกุ้มกุ้ยก้ำกึ่งอ่ะว่าใครมัน
ก้ำกึ่งอะไรเหมือน
อ๋อไม่แล้วนอกจากท่าทางการพูดปุ๊บอ่ะแล้วจำได้ว่าเทปต่อไปพี่นิวพี่จิ๋วมาก็เลย
เออ
แล้วพอแล้วพอเห็นกระดานยายเป็นพี่เป๊กปุ๊บโอ้กับเมียเขามาผัวเขาต้องมาเป็นเพื่อนกัน
ใช่ใช่แน่ๆ ไม่นี่
แล้วก็รู้ได้ไงว่าเมียมาอ๋อ
นี่คือยังไม่รู้แน่ๆแต่มองเห็นคำตอบยาย
มองเห็นคำตอบแต่คิดว่าเป็นเฟย
เออ
โอเคก็ตอบยายทำไมช่วยอย่างเงี้ย
ก็เห็นยังไงก็ยายเดือดือมั่นใจไงค
อ๋อ รู้
อ๋อเหรออุ้ยลูก
ะ
แล้ว
นี้คว่ำไปดีกว่าอะก่อนใดก่อนอื่นก่อนใดไดโนเสาร์รับเชิญเป๊กเป๊กมานา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเอาว่าจะสรุปก่อนวันนี้ผมกับเจนนี่นะคะวินไป
เย้
ปิงปองวันนี้จะตอบผิดจะต้องถูกลงโทษ
ด้วย
ด้วยการตบหน้าแบบใน Power Slap
จริงเหรอ
ตบตรงนี้ให้ตบตรงนี้ให้ตบตรงนี้
ขอ
โอเคและสู้กลับด้วยการคว่ำถาดแล้วตบเหมือน
ขอเล่นด้วยได้ไหม
The Mask Girl
เอามาคือ
สบายดีไหม
มาเกอร์
Mask Girl
สบายดีครับสบายดีสบายดีก็ตอนนี้คอมี
เธอสบายดีไหม
daddy แล้วไงตอนนี้
โอ้
ไอ
ย
มาถึงจุดนี้แล้วมาถึงจุดนี้แล้ว
เป็นพ่อคนละพ่อ
พ่อแล้วคุณพ่อ
ข้อข้อช่วงไหนนะพี่เป๊ก
เอ่อน่าจะต้นปีมกรานู้น
โอ้ย
อุ้ยกำลังดีเลย
ก็เมื่อกี้พอทักมาแบบอ่าเจนนี่รู้แล
รู้แล้วเอ้ อ
แต่นี่ยังเบอร์เด๋ออยู่เลย
ว
คือได้รู้จักกันมานานอ่ะคู่เนี้ยแบบพยายามที่จะแบบมีน้องอ่ะ
อ่า
อ่า
ใช่แบบกี่ปีนะที่แกพยายาม
หกปีที่แต่งพยายามก็คือประมาณสี่ปีถึงบอกว่าทุกหมอหมอดูหมอสูหมอแม่
เออ
<laughs> ไปให้ครบอ่ะ
ไปหมดเลย
เออไปถึงแบบต่างประเทศด้วยนะคือไปจับเส้นว่าข้างในเป็นยังไงระบบไหลเวียนยังไงแบบหมอแม่อะไรเงี้ย
เออ
แล้วทำไมไม่จับเมีย
เออหมอสูก็ จับจับ
จับเมียเขาจับ
จับเมีย
จับจับจับก็ต้องตรงวันเหมือนกันก็มีนัด
แล้ว
เอาหรอคือมันจะคือมันจะไปตาม
วันกันอยู่แล้ว
feel แบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วมันก็ต้องให้มันตกวันตกฟากถูกป้า
มันต้องอย่างนั้นเลยแล้วบางทีก็ใช้วิทยาศาสตร์ว่าโอเคต้องอาจจะต้องกินยาลดฮอร์โมนอะไรต่างๆให้ตรงวันพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่เพราะว่าหลังๆอ่ะช่วงหลังๆที่เจอไปก็เจอเจอตามงานเจอบ้านอีพินอะไรอย่างเงี้ยก็จะจะจะคุยเรื่องแบบอ่าแบบลูกเป็นไปถึง
อ่า อ่า
อืม
ไหนอะไรเงี้ยนี่ก็จะเออเขาก็พยายามแบบเป็นเวลานานไงแล้ว
อ่าอ่า
อ่
รอบรอบ
อืม
า
แบบตอนนี้สำเร็จอ่ะเออก็มันเออ
อืมอืม มันเหมือนแบบวิ่งมาราธอนเหมือนกันนะ
เออเออ
มันก็เหนื่อยกันมาทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่พอมันไปถึงเส้นชัยแล้วแบบโอ้โหอย่างฟินเลยมันแบบลืมเรื่องที่แบบเหนื่อยมาเลยอะที่สามสี่ปีที่
อืม
อ่า
พยายามมาอะไรเงี้ยที่แบบมีเฟลบ้างอะไรเงี้ยแต่พอวันนี้มันแบบเฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วแต่เส้นชัยเนี้ยเขาก็บอกว่าโอเคมันก็จะเหนื่อยต่อไปนะมี
อืม
อ่า
ลูกแต่
เออเออ
เหนื่อยแต่สนุกทุกคนพูดแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามีความสุขมากที่น้องมาลูกมาอะไรเงี้ย
เออ
พอซ้ายขวาหน้าหลังพี่เป๊กกับพี่นิวมันก็คือคนที่เขาเป็นแม่พ่อคนแม่คนกันแล้วว่าถูกป้า
ใช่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 ขวางด้านหลัง
แล้วเธอดูแลเขาไงเธอดูแลเยนิวยังไงอ่ะ
ก็ดูแลเท่าที่ตอนนี้คือรู้สึกว่าในในชีวิตเรานะคือถ้าน้องออกมาแล้วอะ
เออ
ถ้าน้องออกมาแล้ว
เมียจะตกกระป๋อง
ไม่เออเราจะตกกระป๋องเพราะสุดท้ายเขาก็จะอาจจะแบบรักลูกให้ความ
เออเออ
อืม
รู้สึกกับลูกเต็มที่
เออ
ให้เวลา
แต่ตอนนี้เราต้องใช้แบบความเป็นคู่ชีวิตคู่มากสุดคือไปเที่ยวไหนกันดี
เออเออ เออเออ
เพราะตอนที่เที่ยวแบบมีลูกกับเที่ยวแบบมีเราอะไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนแล้ว
เออเออไม่แต่ธรรมเนียมคนท้องอีกอย่างหนึ่งมึงอะพอท้องโตแล้วอะต้องถ่ายนูดแต่เมียมึงจะทำไหม
เออ คิดธีมไปแล้วลองไปถามเขาเองเฮ้ยล้ำเลยก็เหมือนเราอะเราชอบครีเอทีฟมันอยู่แล้วไง
เหรอจริงปะเนี่ย เหรอ เออเออ
จัดงานแต่งงานก็เอาว้าวคนละแบบทั้งเชียงใหม่ทั้งกรุงเทพถ่ายวิดีโอ presentation ฉะนั้นก็เนี่ยมาเซตเนี้ย
เออเออ
อ่ะก็คิดไว้แล้วว่ามีเต็มช่างภาพเลยนะ
โอ้ย
อุ้ยเหรอ
เขาส่งช่างภาพไปดูแบบโอ้โหเทพเลยอะ
โอ้เราจะติด
แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะว้าวถ้าถ้าเขาถ่ายถ้าเออ
หรอ เรา
เออเออ
ถ่ายออกมา
ทำเป็นเกี่ยวกับว่าตกแต่งภายในหรือทำกับปูนอย่างเงี้ยเราเอาปูนมาโบกเมียไหม เออมาปะเดี๋ยว
ฝังเนี่ยเหรอไม่เอาสิแล้วก็ทำไปเออตอนนี้ก็ทำเนี่ยพอทั้งบ้านและสวนทั้งสเป
ก็เป็นฟิลอนา
เออเออ
ซสเปซมันก็ทุกวันนี้ก็มีเกี่ยวกับรีวิวบ้านรีวิวอสังหาไปงาน
เออเออ
art ไปงานดีไซน์หมดแล้วตอนนี้ก็มามาเวนี้ก็สนุกดีนะ
เออ อะใดๆอะขอให้ขอให้แข็งแรงกันทั้งแม่ทั้งลูก
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ enjoy กันเป็นคุณพ่อ
อืม
นะคะมีอะไรอย่าลืมส่งมาให้ป้าๆเลี้ยงได้
โอ้โห
อ่ะขอบคุณไดโนเสาร์รับเชิญของเรานะคะเป๊กไปมานา
ขอบคุณใจครับขอบคุณปิงปองครับ
ขอบคุณค่ะสวย